นะครับ ยังอินไม่หมดครับผมคุณผู้ชมขณะที่เรนูนะครับผมกับอาซาสองคนนี้ต้องบอกก่อนว่า เมื่อคืนนี้ว่าเข้มข้นแล้วคุณผู้ชมครับคืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดบอกได้เลยว่าสนุกแน่นอน คือไม่อยาก spoil ละครนะครับ แต่เนื้อเรื่องเนี่ยพลิกไปพลิกมาจนตอนสุดท้ายครับไปฟังวลีของนักแสดงทั้งคู่ครับ
ก็อยากจะฝากนะคะกรงกรรมตอนสุดท้ายค่ะ ใครที่คิดว่าเรื่องราวเนี่ยความพีคมันอาจจะหมดไปแล้วความจริงคือไม่ใช่ค่ะ มารวมกันที่ตอนสุดท้ายเนี่ยคือเยอะมาก คืออยากจะให้มารอลุ้นกันนะคะว่าเรนูกับย้อยเนี่ยจะได้กลับมาเคลียร์ความรู้สึกกันไหม แล้วก็ในบั้นปลายของย้อยเนี่ยจะเป็นยังไง รวมถึงอาชัยด้วยค่ะ เรื่องราวของอาชัยกับเรนูเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีมาให้ชมกันอีกนะคะ ยังไงก็ฝากลุ้นฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้กับกรงกรรมกันเยอะๆด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกมากๆเลยค่ะ
spoil ตอนจบไม่ได้หรอกครับผมเพราะว่าตอนจบนี่เป็นเรียกว่าเป็นบทสรุปทุกอย่างของละครเรื่องกรงกรรมเป็นบทสรุปทุกตัวละครเลยอยากให้แบบติดตามว่าแต่ละคนนะจะมีบทสรุปยังไงแล้วจะได้ข้อคิดอะไรกลับไปจากละครเรื่องนี้ครับต้องดูต้องดูเลยครับเพราะว่าตอนจบเนี่ยเป็นตอนที่ดีมากๆเป็นตอนที่เราจะเหมือนกับ ทำให้ทุกคนได้เห็นว่ากรรมจริงๆที่ผ่านมาตั้งแต่ละครเปิดเรื่องมาทั้งหมดนะครับกรรมสุดท้ายเนี่ยของแต่ละตัวละครเนี่ยเขาก็จะได้ผลกรรมในสิ่งที่เขาทำลงไป แต่ว่ามันมีความสนุกแน่นอนเพราะว่าซีนแต่ละซีนเนี่ยมันไม่ใช่แบบมานั่งพูดคุยแล้วแบบสำนึกผิดได้หรือว่าอะไรได้แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับพลิกชีวิตอีกรอบหนึ่งของตัวละครนะ
ครับผมอยากจะบอกว่าคุณผู้ชมครับณปัจจุบันณชั่วโมงนี้ไม่มีใครที่ไม่พูดถึงละครเรื่องกรงกรรมนะครับผมต้องยอมรับว่ากรงกรรมนะครับเป็นอีกหนึ่งละครที่กระแสดีนะครับและประสบความสำเร็จเข้าถึงใจคนดูที่บอกว่า คือนอกจากผู้กำกับนะครับผมคือ พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์แล้วก็พี่อู๋นะครับผมทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจมากนะครับ